Payback จ่ายหลัง ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กันที่
กินก่อนจ่ายทีหลัง
อยู่กันที่พิตต์สเบิร์ก เพนซิลเวเนีย
พิษเปิดบ้านใครวะ
บ้านหมออะไรสักอย่าง
หมอหมอไหนวะหมอสักคนอ่ะหมอสักคนอ่ะรู้จักหมอคนหนึ่งอ่ะ
เออหมอ หมอฟันคนหนึ่งไหม?
เนาะ เนาะนี่
อ้าว แมตช์แรกมาแล้ว
มาแล้วแล้วคงลงแล้วดิ
ติว ลง ลงแล้ว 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 ลงแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อ้าว เมื่อกี้มันก็เอาลงแล้วไม่ใช่เหรอ?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในเพย์พอวิวมันไม่เห็นเอาเอาหย่อนลงมาเฉยอันนี้ลงจริงอันนี้ลงจริง
อ๋อไม่เห็น กินลงหลอก อันนี้ลงจริงเออ
ตอนพีโชว์นี่หลอก
อะ เลื่อนกรงลงมา
แล้วจะลงแล้วลงอีกทำไมวะ
<chuckles>
ฮะ งง มึงจะ
เออ อะ ย้อนความกันสักหน่อยว่าเขา มีบุญคุณความแค้นอะไรกันมา
เดี๋ยวเจอเลยคืนนี้มาแน่
เออ เจอแน่นอน
เจอแน่ผัวเด็กป้าเดี๋ยวมาแน่ เจอเลย
<chuckles> ต้องดูว่าจะมาแบบไหน
ใช่
ออกมาแล้วปีนกรงเข้าไป หรือว่าจะโผล่มาจากใต้เวที
เฮ้ย ฉันว่าเราลืมความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งว่ะ
ฮะ
โผล่มาทุบป้าเองอ่ะ
หักหลังเอง เงี้ยเหรอ?
เออ ไม่อยากเป็นลูกน้องป้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย เออไม่อยากเป็นลูกน้องมึงแล้ว
แบบเพราะว่ากูเก่งกว่ามึงอ่ะกูไม่ยอมเป็นลูกน้องเออว่ะฉันลืมอันนี้ไปว่ะ ลืมลืมลืมแง่นี้ไปว่ะก็เป็นไปได้นะ
คู่เปิดรายการ
ก็ดีแล้วจะได้ไปนอนต่อถ้ามันจบ
ใช่ <chuckles>
เวอร์ถ้ามันไวๆจะได้ไปนอนต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
<humming>
งานเยอะช่วงเนี้ยขอนอนหน่อย
เบคกี้ปีนโชว์สัก หนึ่ง ทีก่อนแมตช์เริ่ม
วาย
ไหวไหม? <chuckles>
เดี๋ยวหมดแรงก่อนเดี๋ยวหมดแรงก่อน
มาแล้ว มาคนเดียวด้วย
มาคนเดียวก่อนมาคนเดียวก่อน
เออ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอีกคนนึงต้องไปซ่อนก่อน
ต้องไปซ่อน
หรือเขาอาจจะซ่อนอยู่ใต้เวทีก็ได้แล้วค่อยผุดขึ้นมาเหมือนที่เธอบอกอ่ะ
หวังว่าจะจบกันจริง ๆ สักทีนะ Trish ก็ไปทำอย่างอื่น หรือมาเป็นผู้จัดการก็ได้แบบไม่ต้องปล้ำแล้ว
เปียกหมดแล้วพอเหอะ
ไม่ใช่อะไร เป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงแบบ เออ
เอ้า
อ้าว มาดูด้วย
เฮ้ยแปลกๆอะเนี่ยดูมาตลอดเลย
มันแปลก ๆ นะ มึง มึงมาตั้งแต่
เออมึงมาจะบ่อยจังเลยแล้วทำไมทำหน้างั้นน่ะฮะ
Raw แล้วอะ แล้วมา แล้วมาโผล่เฉพาะคู่ Becky ด้วยนะ มึงจะมาตี Becky ใช่ไหม หรือจะ จะเอา Becky ไปชิง
เฮ้ยขอให้โซอี้เขาตีกันก่อนหรือว่าอีอีโซอี้มันจะเข้าไปช่วยวะเอ้ยไม่ใช่โซอี้ยายทิฟฟานี่อ่ะ
อ่า หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเอา Tiffany ขึ้นค่ายหลัก จ้องกันก่อน
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่
อย่าจ้องนานเดี๋ยวท้อง
เฮ้ยไม่ใช่ประกัน
ไม่ใช่เหรอ?
แหม่
<chuckles> เออ
จะไม่ให้เราสแลมเหรอไม่ได้โอ้ยรีบรีบรีบเราอ่ะรีบ
เอาๆ ไม่ได้ๆๆ ถลักออกไป เอาหนี ๆ ๆ ๆไม่ไม่อยู่แล้วหนีๆ
ป้าก็รีบเกินมึงจะหนีอะไรตอนนี้ไม่ได้นี่นี่
หนีไปไหนไปไหน
เออ
อุ๊ย โดนตบ สังหรณ์ใจว่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมายุ่งอะ มันอาจจะไปจบที่ Hell in a Cell หรือเปล่า
ไม่หรอก
เพราะ Hell in a Cell นี่ใครเข้าไม่ได้เลยนะ
ใช่ว่า
สงสารป้า ไม่ใช่อะไร สงสารป้า ไม่อยากให้ปล้ำต่อแล้วเป็นห่วง
โอ้เธอมันนี่เหรอแบงก์ก็ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูแมตช์นี้ว่าจะขนาดไหน
ใช่ อีกไหม เอา เอาอีก เอาอีก
โอ้โหสามรอบแค่นี้ป้าก็พุนแล้วพอแล้ว
Exploder Suplex City ยังไง หนีไหม ไม่หนี ไม่หนี ทืบก่อน
เร็วเอาให้เต็มที่ไหนบอกอยากปั้มแมตช์โกงไงเออ
อาหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว ป้าจะไปไหน หือ
อืมเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งออกสิ
เออใจเย็นๆจะรีบไปไหน
อยากปั้มไม่ใช่เหรออยู่นานๆให้มันคุ้ม
มานี่ เหวี่ยงอัดกับ ตีกรง อะ ดูอีกทีหนึ่ง เอาจริงแค่นี้ไม่ต้อง replay ก็ได้นะ กูรู้แล้ว
ๆเออมันจะ replay หาพ่อมึงเหรอ
มึง replay ช็อตสำคัญ ๆ ดีไหม พวก spot spot ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ใช่ไหม
อ๋อไม่นั่นคือใหญ่สุดแล้ว
เยอะ
มันได้แค่นี้มันได้แค่นี้จริงๆก็เลย
มันได้แค่นี้เหรอ
replay แค่ใช่มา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 
วิ่งมาเสริมแรงแล้วก็เฮ้ย
ฮึบว้ายโอ้โหไอ้แม่ง
Spinebuster กด หนึ่ง สอง ยัง
กระโดดให้ป้าชัดๆสุดๆอ่ะเบรกไม่ช่วยสุดตัวจริงไม่ให้เอ้ย
โดดช่วย ออก ๆ ๆไม่ให้ออก รวบ หนึ่ง ปากิน Gatorade มาหรือเปล่า จี โฟร์ ดีกว่า เออ เดี๋ยวจะได้ ได้แชมป์
ว่าแล้วป้ากินซีโฟป้าชนะบอกเลยป้าไม่ยอมกินอ่ะ
เออชนะ อ้าว งัดแม่มเลยนี่เนี่ย ฮะ ยอมไหม
โอ้ยทำฟันอีกแล้ว
ตรวจฟัน ตรวจฟันโอ้โฮ
ไม่ไปเรียกหมอฟันที่นี่เขามาทำให้
เออ ที่นี่มีหมอฟันชื่อดังอยู่นะเว้ย
เออทำเองนี่คลินิกเถื่อนนะเนี่ย
รู้เปล่า อะไรนะ หมอฟันที่ปล้ำได้นิดหน่อย
เออก็ก็จริงอ่ะก็ก็ไม่ปฏิเสธก็เรื่องจริงอ่ะ
เป็นหมอฟัน
ปั๊มเปียกก็
<chuckles> หมอเปียก เฮ้ย เขาเป็นถึงแชมป์โลกเลยนะ ว่าไม่ได้นะ
แล้ว
แล้วไง
เออแล้ว
กลายเป็นว่าคนปัจจุบันนั้นเปียกกว่า
โอ้ my god ทวงเวลาทวงเวลารอโซอี้เข้าห้องน้ำเสร็จอะดิ
เออ <chuckles> ขนาดนั้นเลย เหวี่ยงอัด เออ โดนเสียบ้าง
ดูดิขนาดคนตามมาดูขนาดนี้แล้วอะแมตช์ยังไม่มีอะไรเลยอะไรอะอะไรอะอ๋อดีดามเพอ
อ้าว หักแขนเสียเลย Disarm her
จะได้ปีนมาได้ไง
มานี่ เหวี่ยง
เหมือนโอ
เฮ้ย
้ยโอเคสวยแมทริกว้ายอันนี้น่ากลัวอันนี้ดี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 
อะไร เออ ๆ
อะไรดีก็ว่าดีแบบอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีเอออย่างเงี้ยค่อยน่าตัด replay หน่อย
เออเนี่ย นี่
โหเรียกโหเร่ง volume คนดูใหญ่เลยนะ
นี่ อือ เออ เออ
เสียงดังแบบไม่เป็นธรรมชาติเลยแกอ้าวกระซิบกระซิบโหยเห็นนะเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย
อ้าว กระซิบกระซิบกระซิบอะไร เออ มาเถิดมาเตอร์กล้องก็ถ่ายอยู่
คุยอะไรกัน เฮ้ยคืนนี้กินหมูทานเปล่า
อา ๆ ๆ ต่างฝ่ายต่างโขกกัน เอาเอาเอาเข้าไปเอา
ตอนนี้เหมือนโขกคู่เลยอะ
โอ๊ยป้าบอกมึน
มึน มึน
ป้าบอกมึนแล้ว ดั้งกูเพิ่งหายด้วย <chuckles>
โอ้ยโดนทั้งหน้าทั้งหลังระวังระวังเบรกเบรกดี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 เออโอเค
ยังไง
ได้ไหมเฮ้ยไม่เปียกไม่เปียกเฮ้ยไม่เปียก
Trish Stratus.
เฮ้ยวันนี้ไม่เปียกเฮ้ยวันนี้ไม่เปียก
ก็นี่ไงที่เราคุยกันอ่ะแม่งเดี๋ยวแบบ ปล้ำดีผิดหูผิดตาขึ้นมา
เออว่ะ
อ่าขึ้นไปละเฮ้ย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 
กระโดดลงมาเลย
ยังไง ยังไง ยังไงเขี่ยเขี่ย
โอ้ยถ้ากระโดดลงมากูให้สามดาวเลยกูให้สามดาวเลยถ้ามึงโดดนะถ้ามึงโดดนะกูให้สามดาวเลย
เอาลง
เบาๆเบาๆเบาๆโอ้โหลงแบบ
power bomb
safe สุดๆเออเขาก็เข้าใจแหละประกบเบกกี้อาทิตย์เพราะเบกกี้ปั้ม
อืม ยัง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 เกือบ
safe จริง
ไว้ใจได้ที่สุด
safe safe สุดๆอะไอเบกอะ
ไว้ใจได้ที่สุดแล้ว
ใช่ถ้าปั้มกับคนอื่นก็ไม่แน่อาจจะเจ็บก็ได้
อย่างเช่นแนแจ็ค
อีใครปั้มกับมันก็เจ็บค่ะ มึงโหไม่มีตัวอย่างที่มันดูแบบมีความแบบค่าความเป็นกลางมากกว่านี้แล้วแล้วหรอ
ไม่มีหาไม่ได้อะ power bomb เหรอ Piledriver ไม่เอา
อะไรอะอะไรอะ
เอ้ย เอ้ยยังไงยังไงยังไง
เออ
อุ้ย
อันนี้วินโดว์พีค วิกตอเรีย เกียรติให้เกียรติทาร่าเออเอออย่าเรียกว่าทาร่าที่นี่เขาวิกตอเรียที่นู่นอะทาร่าเออ
วิกตอเรีย ใช่เอาละ
ห้ามพลาดนะอย่าเปียกนะ
เอาแล้วนะ
ไม่เรียเรียบร้อย
เอาโดนผลักไม่ได้ เอา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยลิตากลับเลย
อุ้ยปีเตอร์เฟสปีเตอร์เฟส กด หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้
สอง ยัง
อุ้ยดีดีดี อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีเอาท่าแบบว่าตำนานกับมาใช้เออดีดี
เออ อ่ะดูอีกที มา
มอลลี่โกลาวต้องมาแล้วมอลลี่โกลาวต้องมาแล้ว
เออต้องมาต้องมา
โอโอเคนะถ้ามาแง่เนี้ย
ลีตาซอปะแมวแมวแมว
มามามาอ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ได้
มึงจะให้เบกกี้ทำลิต้าซออีกแล้วเหรอ
ตาตรัสแบ็ก
โอ้ยไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก
ชั่น เฮ้ยได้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 วันนี้ได้
ไม่เปียกวันนี้แห้งวันนี้แห้งเฮ้ยวันนี้แห้งว่ะแห้งไม่
หนึ่ง สอง วันนี้แห้ง
เฮ้ยวันนี้แห้งว่ะ เฮ้ยไม่เปียกเลย เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆปั้มดีตัวอะไรเขาสิง
อืมสงสัย
อย่าบอกไปบนครูกายแก้วไว้อะ
ไม่
ว้าย
ก่อนหน้านี้ป้ากักไว้ใช่ไหมคะ
โคตรอะไร
ใช่ไหม กักใช่ไหมเพื่อแมตช์นี้แมตช์เดียวใช่ไหม
อ๋อนี่นี่ไงแบบว่าถ้าไม่ได้ปั้มแมทที่อยากปั้มอะก็จะไม่ใส่เต็มหรอกนะ
เอาหนีแล้วหนีแล้ว เออหนีแล้วไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป ยังไงเอ้ยไม่ให้
Manhandle Slam เหรอ
ไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโดนถีบขาเลย
ถีบก็ให้ บูร็อก
วู้ยใช้ได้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 โอ้ยเจ็บตูดเออมันก็ต้องเจ็บสิวะ
เอาก็ต้องเจ็บเดี๋ยวตูดลงอ่ะเอานับ
ลงขนาดนี้เออ
หนึ่ง
เออ
สอง
ยัง
ยังเอ้ยหน้าผากเป็นไรไปลอย
หัวโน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 
บวมเหรอ หัวโน สองดาวสองดาวหัวโน
ไปดูตรงไหนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหัวโนสองดาวหัวปูดมาลูกดาวเลย
เหี้ยหัวปูดเขาก่อนดังหัก
เดี๋ยว แมทยังไม่จบปูดแล้ว
เขาก่อนดังช้ำ
ปูดแล้ว
เขาก่อนดังช้ำคราวนี้หัวปูด อ่ะมวยทะเลหน่อยดีกว่ามา แหมจี๊ดบอกหัวกูยิ่งเจ็บอยู่อีโขกมาได้ นี่เนี่ยโขกมาโขกกลับเว้ยมา เบกกี้บอกไม่ให้ไป
อืม
ถีบลงมา ทริชเฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไง
ว้ายมาแล้ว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  ดึงดึงกลับมาก่อนดึงกลับมาก่อน
ดึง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 เอาไปดิมึงไปหัวมึงอยู่เอาดิ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออมวยปล้ำด้วยนี่
แล้วขาไปเสียบไว้แบบนั้นมันจะได้ไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันล่วงนะว้า
เออ นี่หัวขาเออ
ย
เฮ้ย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย ป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ยโอ้ยเบรกเบรกจับไว้เบรกจับไว้ก่อน
เออจับไว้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 เออดึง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 เออดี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 
จับไว้จับไว้ดึงมาดึงมาดึงมา โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ อย่าเล่นอะไรเสียวๆงี้ดิ
เดี๋ยวไม่ทันดูลูกรับปริญญาขึ้นไปก่อน
ขึ้นไป
ดีดีโอ้ย กูกลัว
Superplex ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยจะลงยังไงดีๆนะ
Superplex เหรอ เฮ้ย Superplex
ปลา
ไอ้ Superplex
ปลาต้องดีดไหม
Superplex
ว้าย
Superplex
อุ้ยน่ากลัว สามดาว
เชี่ย
สามดาวไม่หัก
สามดาวขั้นต่ำแล้วล่ะแบบนี้
อีดอกไม่เปียกวันนี้ไม่เปียกเลยอ่ะไม่เปียกเลยเว้ย
เออ แขนช้ำแล้ว
โอ้ยช้ำแล้วอ่ะ
อ่าบวกอีกสองดาวเป็นสี่ดาวไอ้บ้าเอาความเจ็บปวดคนอื่นมาให้ดาวไอ้นี่กูนี่เหี้ยเนาะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะใจเย็นค่ะ
กูนี่เหี้ยนะ
แหม เธอความเจ็บปวดกูให้ขนตาเนี่ยอันไหนแย่กว่ากันฮะ อะไรมันแย่กว่ากันระหว่างขนตาวิกเถิกเนี้ยเออ
ขนตาหลุด วิกเทิร์กช่อผมหลุด
เออ อะไรเนี่ย นี่ไงเขาอะทำให้เราความคาดหวังต่ำๆพอดูจริงเนี่ย
เออเอาเบกกี้จะออกแล้วเบกกี้เบกกี้จะไปแล้วเอาคนละฝั่งเฮ้ยฝั่งนี้
เป็นไงล่ะมึง วายวายชิบหายใครก่อนใครได้ก่อน
ประตู อย่าเพิ่งเอ้านั่นไงมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เออมันมาว่ะมาตามนั้นว่ะ
หัวเด็กหัวเด็กหัวเด็กมาโอ๊ยตายตายตายแย่ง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 เลยแย่งเลยแย่งเลย
เอาดิเอาดิ เอาดิยังไง ลากแม่มเลยนะป้าบอกไอ้กูไม่ใช่เชือกนะมึงดึงเป็นชักเย่อเลย
ปาบอกอีเหี้ยความจริงมึงอย่าช่วยกูเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออ
อ่าเรียบร้อยหลุด
เอาได้แล้ว
โซอี้มึงต้องปีนแล้วล่ะ
ได้แล้ว
นั่นแหละเรียบร้อยกูว่าแล้วอ้าวชิบหายอย่านะ
เอ้ย รวบ หนึ่งสอง
ยัง
ยัง
ชิโอ้ยไม่ได้
ชิดคิกหลบได้มานี่ Manhandle Slam
แม่เดนสแลม จบเลย
กดหนึ่งสองอุ้ย
โอ้ยอีจอ อีจอ
ป้าเป็นไงบ้างฮะโอ้จับ
แล้วไปจับขาทำไมอย่างนั้นน่ะ
จับขาอ๋อจะลากออกไปจะลากออกไป
แล้วลากไปท่าลากมึงอะ
เขายืนเฝ้าอยู่ไง
กูขวางค่ะกูขวางค่ะ
เออ
ไม่ให้ออกงั้นมึงก็อยู่กับกูนั่นแหละ
ปิดประตูแม่มเลย เออเอาดิ
แฮนดิแคปอีกแล้ว
อยู่ด้วยกันให้หมดนี่แหละ
แฮนดิแคปอีกแล้ว
มึงอยู่ด้วยกันหมดนี่แหละมาดิ
มา อยู่สามคนผัวเมียลูกนี่มาเอ้ยไม่ใช่
หัวมี
เอ้ยโดนโดนโดน
ยังไงทางนี้
มึงอะโดนก่อนเลยสแปมทำให้ตายแล้วไอ้เหี้ยเอามามามา
Manhandle Slam ไปไหนป้าป้าจะไปไหน
จับขาจับขาไว้เออ
อย่าเพิ่งไป เอาละมานี่
จบแล้วแหละ
Super Manhandle Slam กด
เออ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
เรียบร้อยสวยๆ
สามโอ้ ย มันว่ะ
เฮ้ยแมตช์ดีมันมันมาก
มันว่ะ
อุ้ยแมตช์ดีแมตช์ดีไม่เปียก วันนี้แห้ง แห้งสนิทเลย น้ำไม่ท่วมวันนี้น้ำไม่ท่วม
อืมไม่เปียก
นี่เดี๋ยวขึ้นปกเลยนะ
น้ำไม่
ถ้าถ้าฝั่งฝั่งนู้นไม่เสียแชมป์เอาปาทิตขึ้นปกเลย วันนี้แห้ง
เออ วันนี้ <chuckles>
ขึ้นขึ้นจะมีมันจะมีแคปชั่นคาดนะวันนี้แห้งงี้คิดว่าใครทุบใครโซอี้แม่งทุบแน่ ป้าหนูขอโทษหนูแบบหนูก็ช่วยเต็มที่แล้วอ่ะเห็นไหมอ่ะมันเก่งขนาดนั้นอ่ะมันเก่งเกินอ่ะป้าหนูก็เต็มที่แล้วอ่ะไม่ต้องมาคุยด้วยเลยพอที
อืม โอ๊ยหัว หน้าผากปูดจริง ๆ
ช่วยไม่ช่วยอย่างเงี้ยได้ไหนเนี่ยป้าหนูเต็มที่แล้วจริงๆโอ้
โอ้ย
ตบแม่งเออ
ยเรียบร้อย
ตายแล้วไม่ตาย
เดี๋ยว
นี่ป้า
เถอะ
ป้ามาตบหน้าหนูอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม
ออกไปเลย
มึงไปเลยมึงไปเลยนะ
ออกไปเลยนะ ออกไปเลย ออกไป
ไป เดี๋ยวกูอยู่ในนี้ต่อ
ไม่ต้องมาเป็นแล้วผัวกูอะว้าย
อุ๊ย
ว้ายว้า
อ้าว
ย
งี้ก็หวานสิ
เสร็จละเสร็จกูละฮะจะไล่เหรอโอ้ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย You
ยอมเลิกไม่ยอมเลิก
You fuck with wrong generation
เลิก ไม่เลิกทำไม ก็จะไม่เลิก
เออ มา
โดนไอ
All to start
้ อุ้ยเซลสวย ถอดแล้วอุ้ยระวังระวังเมื่อกี้เกือบหลุดอีก
พอแล้วเฮ้ย เรียน
เลิกกันแล้วอ่ะก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป
ก็เลิกกันแล้วให้มันจบๆไป
หล่อแค่ไหนก็ยิ้มไม่สวยเท่ารากแก้วหรอก
ใช่ยิ้มฟันขาว
ถูก
ด้วยยาสีฟันเทพไทย อ้าว ไม่ใช่
วาย
เขาไม่ได้จ่ายด้วย
ควรไปประกวดนางงามค่ะ
ประกวดนางนพมาศแถวบ้านเราก็ได้
ทำผมอย่างนี้ก็
อย่างราเคลอ่ะต้องประกวดนางงามจักรยาน
ดูดีขึ้นนะ
จะ อุ๊ย
โอ้เนตตี้
นัตติลูชาปะ
เมียเก่า <chuckles>
เออเกียเก่า
เออ อา รีบ เออ แขนหัก เออ
อืมเลิกกันแล้วไม่มีเยื่อใยต่อกันเลยเหรอ ไม่
ก็เลิกกันแล้วให้มันจบ ๆ ไป
แต่แนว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 
แต่แน่แน่แน่แต่แน่แน่แน่ออกไม่ใช่เหรอ
นั่นบัวลอย
แก
บัวลอยไข่หวาน
อุ้ย
ลายไฟ
โอ้ยิ้มมาเลย
อุ้ย
เวอร์
อีอีไฟ
โอ๊ยไฟ อีไฟ
โคตร
ดับไฟเร็ว
โอ้ยกล้ามยีรับยิ้มด้วย
<laughs>
อะไรนะว่าอย่ามาเล่นกับไฟเพราะไฟจะไหม้มึง
เสื้อเหมือนโยมารีเลยอ่ะ
มึงหยุด
อุ้ยอีโม
เบียวอีโม
แย่แกงเวอร์
โอ๊ย หล่อไม่ไหว
โคตรเท่แต่ปั๊มดีๆได้ปะ
หล่อไม่ไหวค่ะ
ไปสัญญาแถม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 
ทึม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 เสียงอะ
ชีอิสมามี
แชมป์โลกหญิง
เอาเป็นคนใต้เหรอเซาท์ออสเตรเลียคนใต้เหรอน้อง
อ้าว คนใต้นี่
น้องมาคนใต้นี่
ไหม
ไว้วันนี้ลาเคลไม่ยิ้มอ่ะ
ไม่มีนะ เอ ลีอายิ้มแทนเว้ย เออ อ่า ขวิดกันก่อนตอนนี้
อะไรวะควิดเลยเหรอ
อ้าว เออ
เป็นวัว
ชูพาวเวอร์เฮาส์
Powerhouse สองคน
เอากันไม่ลง
ผลัก ยังไง ยัง Side Headlock อยู่
อะไรร้องเพลงเหรอร้องเพลงเหรอ ตลกแล้วเราอ่ะ
เออผลักออกไป กระแทกไม่ลงเว้ยไม่ลงเว้ยแข็งเว้ยเฮ้ย
เออ ไม่คุยด้วยเว้ยยิง
เอออู้เซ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 
ว้า
อ่าพ่น
โกโก้โกโก้
เอ้าผลักออกไป
Power of ลากแก้วเร็วๆ
เติมแรงมาก
เอากรรมการเนี่ย
อือ
เดี๋ยวตายไอ้ตายนะกรรมการ
หนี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 
ทำไมรอนหลบจ้า Powerhouse สองคนเนาะ
ถ้าโดนชนทีน่าจะตื่นพรุ่งนี้เลยอะค่ะ
<giggles>
ฉันรู้เธอทำได้แรงกว่านี้เอาสิ
เอาดิ
ท้าทายว่ะ
เอ้ยไม่ลง เฮ้ย หลบได้
ได้แค่นี้เองเหรอเออวุ้ย
อู้ ย
เสียวมาก
เสียวเกินแก
แล้วแขนซ้ายด้วยนะลาเลียด
ใช่
เตะขาล้ม
แฮภูมิสแลมท่าดีว่าจัด
อืม
ลีอาลิบลี่
ถีบออกไป
is not mommy but diva
เด้งมา drop kick
มามีอิสดีว่า
มาผีเสื้อสวยๆว้ายแตกแล้ว
โอ้ยเลือดเลือดไหล เลือดกำเดา
<chuckles> นี่
เออ
โอ้สั่งทิ้งแม่มเลยเออ <chuckles>
สั่งมันขี้มูกเลย
สั่งขี้มูกเลยไอ้บ้า
นะทำเพื่อลิฟเหรอวายวายวายสรุปปั้มแย่งผู้หญิงเหรอสรุปปั้มแย่งผู้หญิงเหรอ
อุ้ย ทำเพื่อลิฟต์เหรอ
เยี่ยมมาก
ไม่ได้เอาแชมป์
สรุปลิฟลิฟเป็นนางเอกใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นแมตช์ระหว่างผัวเก่าปะทะผัวใหม่
เออฉันว่างั้นแหละ เอ็น เอ็กซ์ ทง NXT อะไรไม่เกี่ยวหรอกลิฟล้วนๆลิฟลิฟลิฟฟอร์แกนล้วนๆ
เออไม่มีไม่เกี่ยวแชมป์เชิมมันผลพลอยได้ เออ ศึกชิงนางว่ะ
ว้าย
ศึกชิงนางระหว่างผัวเก่ากับผัวใหม่ ตบกระบาลซะที
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตบหัว
ดังแป๊ะเลย
กระแทกลงไปอีก
อุ้ย
ฮะ
<chuckles> ท่าเสียวมาก
เนี่ยลิฟอีกแล้วอะไรก็ลิฟ
อุ้ย อะไรก็รีบอ่ะอุ้ย
อะไรก็ลิฟ
ไม่เห็นพูดถึงอาริยาเลยพูดถึงแต่ลิฟ
ไม่ได้
อ๋อ
ลืมแล้วมั้ง
ทุกคนลืมหมดแล้วค่ะ
ลืม
อุ้ยอุ้ย
จิก
อุ้ย
จิกเอวด้วย
ตบอะไรอ่ะ
เสียวมาก
เฮ้ยถ้าถ้าอันนี้คนบ้าจี้ถ้าคนบ้าจี้โดนจะไอ้นี่ไหมวะ
อ๋อเป็นฉันฉันไม่รอดอ่ะแล้วหยุ่มพุ่งเขาทำไมวะ
เธอจะขำไหม
เป็นฉันนะถ้า submission นะจับจีเอวไม่งั้นก็เกาตีนจนแม่งยอมแพ้
หมันเที่ยว
เออความจริงน่าจะมีนะนักมวยปล้ำแบบขำๆอ่ะกิมมิกแบบไม่จริงจังอ่ะเออ
เออ ง่ายดี
อุ้ยแต่มันไอ้นี่จริงๆนะคนมันบ้าจี้ถ้ามันไอ้นี่จริงๆมันไม่ไหวนะ
เออมันดิ้นยอม
โอ้ยเธอ ตายได้เลยนะเว้ยพูดเป็นเล่นตายได้นะขาดอากาศ
เออ
แน่
หายใจอ่ะ
ยังไงก็ต้อง
หายใจไม่ทันอ่ะ
ต้อง tap out ดิเออยังไงต้อง
เออ
tap out ไม่ไหว
อันนี้ซีเรียสเว้ยตายนะเว้ย เตะเอาเอาเตะเชือก
อะไรเดี๋ยวลีอา
คือจะเตะหน้าแต่โดนเชือก
เชือกเด่นเสง่าไงอะคิดยังไงดีอะ
อืม เอาให้เขาให้เขา
นี่กูช่วยเต็มที่แล้วลีอา
อืม
โอนมาด้วยสามร้อยตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้
อืม
ผมจะบริจาคให้หนึ่งพันบาท
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้หมื่นแล้วปีหน้าเออ
ประมาณตอนเที่ยงวันนี้
โอ้ยจะได้จริงเปล่ะ
ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวได้คนละหมื่นแล้วค่าน้ำค่าไฟก็ลดค่าน้ำมันด้วย
ตายตายตายเชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย
เออเชื่อหน่อยเถอะนะเขาอุตส่าห์แหมขายขนาดนี้ <laughs> Drop kick โว้ย
เฮ้ย โอ้ย
ชอบมากกับอีกสูงมาก
นี่เนี่ยตัวเองตัวเองนี่เนี่ยมาแย่งเมียเขาทำไม
<laughs>
สั่งสั่งยี่โมงใส่
อี อีลีอามึงยิ่งสั่งมันยิ่งไหลปะวะ
ตกกระโปรงเออ
มึงอย่าสั่งสิเนี่ยไหลเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
อย่า อุ๊ยอุ๊ยจูบไหมอะจะจูบไหมอะเชยคาง
อย่านะอย่านะอย่าป้ายหน้าลาเคลนะ
อ่าเลือดนะ อย่านะ
หัวจนหัว
อ่า
อุ๊ย
บีบคออุ้ย
บีบคอทำไมอ่ะ
บีบคออีกแล้วเหรอ
อุ๊ย ทำไมมัน erotic ขึ้นเรื่อยๆวะ
บล็อก อุ้ยลาเลียด
โอ้ ย โอ้
อีกที
ย
หลบ
ยังไงโอ้ยไม่ได้อ้า
หลบ เอออุ้ยเซลล์ดีว่ะ
วว้าวสะใจ สะใจ
อี
ต้องงี้ดีวะไอ้เหี้ยสปอร์ตไอแมท
สะใจเว้ย เอ
ฟอร์เวสแลม
อพูดด้วยยังสะใจเลยไอ้เหี้ย ลาเคลสู้มัน
เอาละเอาละวิ่งมา
ควิดมันเลยควิดมันเลย ควิดมันเออโอ้ยเชียร์เป็นมวยไทยเลย
ไม่เคยจะใครเหวี่ยง รีอาร์ได้ตลอด
โอ้ โคตรมันเลย
หมุนเลยหมุน
เอแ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 อ
แห่ปูแมสแลมอีกแล้ว
แอ
<laughs>
ทำไมลีอาชอบใช้ท่าดีว่าคะอ้าวเนี่ยแล้ว
มามีอิสดีว่า
เออล็อกขาล็อก
ทำไมดีว่าสแตนถึงเกลียดลีอาลีอาก็ใช้ท่าดีว่านะทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เอ้า
เอาเอาเอา
เอ้ย
<laughs> เดาะตีนเดาะตีน
ก็
ค่าดิกิ
vertical suplex ปะ
Suplex เออ
ได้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 
ไป
ได้
Rolling suplex
แล้วไปแล้ว
ได้ได้ vertical vertical
Rolling suplex เอ้ย โอ
เออ
้
ปรับยังไงให้หน้าเป๊ะเหมือนเดิม
มา
สวยคนมันสวยมันนางงามอ่ะเออหน้าไม่เป๊ะได้ไง
อืมเขานางงามเว้ย
เออ
นางงามจักรยานเลยนะ
โอสุสตาร์
เออเพอทุกวันคือรันเวย์จำไว้
โอ้ powerbomb ไม่ได้ กรรมการถอยเออ
กรรมการอย่าบังดิโอ
เออก็อุ้ย
้ ขี้เก๊กกับเราอ่ะ
สตาร์กด
บินเลย
เก๊กเกินอีโมขี้เก๊กโอ้ย
ก็ไอ้นี่ไงตอน
อย่ามัวแต่เก๊กดิ ไอ้โคตรเก๊กกันดูดิไอ้เก๊กกว่า The Man แล้วตอนเนี้ย
เออ
ขี้เก๊ก of the year เดี๋ยวเจอกู เย เอ็น Award
มา
มาละ
ริพาย ริพายได้ไหมไม่ได้
ว่าจะ ดี ดีที
ดีที่เออ
เหรอไม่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 ได้หรอก
เออ
วาย
ตัวมันยาวเกิน
เอ
โหนิด
ตัวยาว้
ย
เหวี่ยงนิดเดียวขาติดพื้นแล้ว
ตัวยาว
เอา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 
ว้ายอะไรพลาดเหรอ
อะไรอ่ะ
บอสเหรอบอสบอส
บอสฉันว่าบอสฉันว่าบอส เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติตั้งสติแก้สถานการณ์แก้สถานการณ์เออ
บินฉ่
เออ
แก้สถานการณ์ก่อน
ห้อยเลย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรรายละเอียดไว้ก่อน
ยัง นึกไม่ออกลาเลียนไว้ก่อน
เออ
เฮ้ยหน้าเขียวเลยเห็นไหม
เธอทำไมหน้าเขียวอ่ะเป็นเอเลี่ยนเหรอ
หน้าเขียวเขียวจริงๆ
ไหนไหนมันเขียวเพราะอะไรอ่ะ
ดูดิ นั่นน่ะเห็นไหมดูเมคอัพอะหน้าเขียวจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังจะกลายเป็นเทรคหรือเปล่า
ๆชีชีฮัล
ำชีฮะ
ชีฮัก
ฮัล
อี ราเคลชีฮัก
แล้วถ้าแมตช์นี้ไม่มีก็คือ
เอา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 ไปไหนไปไหนเลียไปไหน
ยังไง เออ เจาะยาง
เมื่อกี้ก็พลาดใช่ไหมเนี่ยที่ไหลลงมา
ถ้าพลาด
Cloverleaf
Cloverleaf ได้ปะตัวใหญ่มากนะ
Cloverleaf ได้ไหม ได้ว่ะ
โอ
ได้ว่ะโอ้ยเสร็จเลย Cloverleaf
้ยโอ้ ย
ตี
อุ้ยตี
นี่แน่
ตูด
ตูด
นี่แน่
เดี๋ยวเมียเขาหึงนะนี่แน่
ไปไหนไม่ให้ไป เอารวบ
อย่าบอกนะ
หนึ่ง
กดช่ำ
สอง
ยังไปไหนอะเลียเลียไปไหน
นี่นะเออเออเออ
พลาดแหละพลาดแหละ
เนี่ยดูดิลาเคลรอตั้งนานอะเอาไงต่อเร็ว
อันนี้อันนี้จะรออยู่ นอนดีกว่า
อย่านอนอย่านอนเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเหนื่อยมึงจะ replay อะไรหลายรอบวะไอ้
นี่จะย้ำทำไมวะ จะย้ำทำไม
ฮะ
ลง
วะ
มึงเป็นอะไรเนี่ยเอาผิดดิ
กูรู้แล้ว อ๋อ มึงไม่ต้องมาซ้ำ
อีมือ replay เนี่ยหลายรอบแล้วนะตั้งแต่แมตช์ประทิตแล้วนะ
รีเพย์แกงอ่ะ
ให้ดูไงให้ดูว่าบอท
ให้รู้
มึงมึงก็ตอกย้ำอ่ะ
เนี่ย
นัวเนีย เอาผลักไป ความคิก
โอ้ยเอาเอาโอ้โหโอ้ย
ตกเวที
เร็วเวอร์
oversell oversell
กำลังเจอเบลล่าทวิน
ทำไมวันนี้ลีอาโดนเชือกแดกหลายรอบจังไปไปทำอะไรให้เจ็บแค้นเคืองโกรธกันฮะเชือกแดกเนี่ยเชือกแดกเดี๋ยวเดี๋ยวได้สับใหม่อีกอย่าอย่าอย่า
ตามสิ เชือกแดง
เชือกแดก
ถีบสกัด
แค่ปั๊มเปียกก็ก็ฮิตถล่มทลายแล้วตอนเนี้ยเออเสียวเสียวมัน
ตีแล้ว แล้วดูหน้า ดูหน้า
ดูหน้าดิ
เสียวมันเสียวไงมันเสียวไง
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ
หน้าเจ็บเลย
โอ้ยเกือบ้ไม่ไหวนะเนี่ย
ย
ไปเลย
โอ้
ว้า
ย
ยบินแชมป์
ลาเคล for แชมป์กูบอกแล้วลาเคล
สิ
for แชมป์ whatever อ่าอ่าอืมอืม
อาอา girl
แย่
อ้าวใครอี
แล้วไอ้ดอม
มาแล้วเนี่ย
ไอ้ดอมมาแล้วไอ้ดอม
มาเสือกอีกแล้ว
อะเอาไปด้วยไปด้วยไปด้วยขึ้นไปด้วย
จับมือไว้เราไปด้วยกัน
ได้นักนี่
พี่อย่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ไม่ทำเลย
สารแหน่
เสลอมึงอ่ะเสลอมึงโดนเสลอเสลอนักเสลอนัก
ครับพี่ ขอโทษ ทำเลยครับพี่ไม่ทำเลยครับ
เสลอนักนี่มึงโดน
มึงมาเสือก
ขอโทษครับพี่
มึงโดนมึงโดนมึงโด
โดน
สมน้ำหน้า
นอุ้ย
มายุ่งอะไรด้วยเออ
มึงมาเสือกกับแมทกูทำไม
สม
เอา
เอา
จีบขาเลยอ่ะ
โอ้ยเสียสมาธิอ่ะ
เออ เออโดนเลยเนี่ย
ลาเกลยา
ใคร
เอาล้วง
ไม่
อย่าทำลาเคลแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
อุ้ยชาย
โอ
แพ้แล้ว
เสร็จเลย้
ย
ตบหนึ่งสอง
หนึ่ง สองเห็นไหม
สามเรียบร้อย
มา
ตายโง่
ดอม
ทำแป๊ะเลย
โง่
ควาย
ตายโง่โง่
จบ
ไม่เป็นไรแกเก็บไว้เจอกันอีกมันไม่เจอกันรอบเดียวหรอกเชื่อดิ
คน
แน่นอนมันยังไม่จบหรอกแค่นี้
มันมันมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้เจอรอบเดียวหรอกถือว่าเออจะจับขาลียาทำไมจะดึงเหรอ
จะดึงจะเทิร์นไป
จะ turn heel ใส่เหรอ
แล้วก็เอาแชมป์มาเอง
ดอมอยากเป็นแชมป์
เธอ
จริงดอมเป็นผู้หญิงไง
โลกหญิงเหรอ อ๋อ
นี่ถ้าแบบ
เออ
ดอมเป็นผู้หญิงเหรอ
ว่า
ยาวเป็นผู้หญิง
อ๋อจริงด้วยไว้ผมยาวเป็นผู้หญิง
เออเตรียมเป็นดีว่าละ
เนี่ยดูดิผมทรงผู้หญิง
ที่ว่า
เป็นดีว่าแน่
and new Diva Champion ดอมินิกมิสเตริโอ
โดมินิกมิสเตริโอ
นี่แล้วขอบแมตช์หญิงวันนี้ดีทั้งสองแมตช์เลยนะ
ดีทั้งคู่ ฉันบอกเลยฉันให้
ดีทั้งคู่เลยอ่ะ
ดีดีเหนือความคาดหมาย
ใช่
ฉันชอบมีจังหวะลาเคลแบบ lariat สามรอบอ่ะอีสะใจกูมากแบบ โอ้
เออ
ย อีกหน่อยต้องทำสิบตลบแล้ววะ เหวี่ยงจนแขนเมื่อยอ่ะกูบอกเลย
อันนั้นเวอร์เกิน
คนโดนคอหักพอดี
เหวี่ยงจนไหล่หลุด
<laughs> ไอ้